ประกาศพิเศษ จากบริษัทคุณชัยไทยเบราตุงจำกัด ตามที่มีการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับบริษัทในเพจต่างๆ ซึ่งบางเพจกล่าวถึงบริษัทคุณชอบ้าง หรือชอบ้าง ซึ่งมี FC หลายท่าน ได้แจ้งให้บริษัทรับทราบ โอกาสนี้ทางบริษัทขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ในความปรารถนาดีที่แสดงต่อเราเสมอมา ซึ่งการโพสต์หรือการแสดงให้ความเห็นต่างๆ อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อผู้ที่รับทราบข่าวดังนี้ และอาจเกิดความกังวลใจต่อผู้ที่ว่าจ้างบริษัทให้ดำเนินการ รวมถึงเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน บริษัทจึงขอชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นดังนี้ กรณีที่ 1 มีผู้โพสต์ว่าได้ว่าจ้างบริษัทให้ดำเนินงานพร้อมทั้งจ่ายค่าทำงานแล้วทิ้งงาน ส่วนนี้ได้ตกลงราคาและชี้แจงการทำงานเป็นที่เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย ภายหลังจากที่ได้แนะนำทนายความและประสานงานให้แล้ว ลูกค้ารายนี้ได้ขาดการติดต่อนาน เพราะว่าให้บุคคลที่ 3 เข้ามาช่วย และได้ติดต่อกลับมาเพื่อขอยกเลิกงาน และขอเงินคืน ซึ่งทางเราแจ้งตั้งแต่การจ้างงานในครั้งแรกแล้ว กรณีที่ 2 มีการแสดงความเห็นว่า ทางบริษัทอ้างตัวเป็นทนายความ ซึ่งในกรณีนี้ในไลฟ์สดหลาย ๆ ครั้ง ได้แจ้งแล้วว่าเราไม่ได้เป็นทนายความหรือนักกฎหมายในต่างประเทศ แต่เรามีประสบการณ์ด้านการประสานงานเกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมายในต่างประเทศ กรณีที่ 3 มีการแสดงความเห็นว่า แค่เรื่องบำนาญจะยากอะไร ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ได้ ซึ่งในเกือบทุกครั้งที่ลูกค้าติดต่อสอบถามเรามาในเรื่องการดำเนินการ เราจะแนะนำในการจัดเตรียมเอกสาร รวมถึงแจ้งว่าหากสามารถทำเองได้ก็สามารถทำได้ด้วยตนเอง แต่ในส่วนนี้เราขอค่าปรึกษา 500-3,000 บาท แล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละราย และความยุ่งยากของแต่ละประเทศ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีการจ่ายค่าปรึกษาทุกรายหรือทุกครั้ง แต่หากลูกค้าจะว่าจ้างให้เราดำเนินการแทน เราจะมีใบเสนอราคาที่ส่งแบบออนไลน์ แจ้งกรอบการทำงานอย่างชัดเจนและจำนวนเงินที่แน่นอน โดยมีข้อตกลงว่า หลังจากจ่ายเงินแล้ว เราไม่สามารถคืนเงินได้ ทั้งนี้เนื่องจากการทำงานได้เริ่มตั้งแต่ให้คำปรึกษาแล้ว กรณีที่ 4 มีการแสดงความคิดเห็นว่า ทางเราเรียกค่าจ้างแพงเกินจริง ในส่วนนี้ทางบริษัท แจ้งค่าใช้จ่ายชัดเจนแล้ว และมีการประมาณค่าใช้จ่ายของทนายให้ทราบทุกครั้ง แต่บางรายที่จ้างดำเนินการก่อนหน้านี้ ย้อนหลังไปประมาณ 2 ปี อาจจะมีบางรายที่ยังไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบที่กล่าวมานี้ เนื่องจากการพัฒนาระบบการทำงานของบริษัทที่พยายามปรับระบบการทำงานอยู่เสมอ และมีอีกหลายความเห็นที่มีทัศนคติไปในด้านลบ บางรายแสดงถึงความเห็นถึงขั้นแจ้งว่าคุณชัยถูกขับไล่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วหนีมาอยู่ประเทศไทย ซึ่งไม่เป็นความจริง คุณชัยกลับมาประเทศไทยด้วยเหตุผลส่วนตัว และต้องการกลับมาสู่มาตุภูมิหลังจากที่ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศเกือบ 30 ปี และการชี้แจงในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแก้ตัวหรือปัดความรับผิดชอบ แต่เป็นการชี้แจงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและความจริงใจของเราที่จะให้บริการผู้ที่ยังมีปัญหาที่ต้องการได้รับการแก้ไข รวมถึงผู้ที่เชื่อมั่นในบริษัทของเรา และเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของบริษัท เราจะไม่ดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายต่อบุคคลที่โพสต์ หรือแสดงความเห็นให้บริษัทได้รับความเสียหายในระยะเวลาที่ผ่านมา แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป หากยังไม่ยุติการกระทำดังกล่าวอีก บริษัทมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายในขั้นตอนต่อไป ขอแสดงความนับถือ บริษัทคุณชัย ไทยเบราตุงจำกัด